ดูก่อนงวดที่แล้ว เนี่ย 38เนี่ยนะครับ เนี่ย38แล้วก็ ข้างบนโน้นก็72
2 1 72 72 38ยังเหลือเลขที่ 2 2 8 0
ตัวแรกมา3ตัวเลย ตัวแรกมาก่อนปรึงเป็นเลข 7เนี่ยเป็นเลข7ให้มันเรียงกัน เป็นเลข7แล้วปรืดเป็นเลข6ตัวที่2เป็นเลข6
ตัวเดียวกันเลยอะพี่อันนั้น 7 6 5อันนี้มันก็เอาไปใส่กันมันก็ตัวเดียวกัน
มันกลับ ตัวเดียวกัน7
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ
เดี๋ยวผมขอถ่ายสดเด้อช่องคนสุรินทร์ทีวี เดี๋ยวมาแป๊บหนึ่ง นะครับ คนมาหลายบ่แม่แต่ละมือครับ เห็นเจ้า ออกซื้อดูเลย
อันนี้
เยอะ
แม่แล้ว
ว่าจะทำบ้านให้แม่แล้ว ขอถามเนี่ยซื่อๆมี่โอ้ยเดี๋ยวขอถ่ายทางดีก่อน
มา มาจาก
จะสร้างบ้านให้แม่แล้ว
ลูกถ้าได้สามตัวลูกหลานจะกลับมาถวายพวงมาลัย
อ๋อถวายพวงมาลัยนะครับ
ถวายพวงมาลัยให้ แม่ฮันดีฮันนี่สีอีสาน ขอให้มีโชคมีลาภเด้อขอสามตัวได้นี่ ถูก ให้มันออกในถูกเด้อ
เดี๋ยวเพิ่นจุดให้ก็ได้ตัว
นี่ท่านใด เคยมาจากเรือได้นี่ผ่านมาก็มาแบบเพราะว่าอันนี้ยังก็
เดินทางมาจากใกล้ด้วยมาจากสุรินทร์พุ่น
มาจากสุรินทร์ก็ว่าแม่ฮันดี ให้โชคให้ลาภแม่น
เพิ่นว่าเพิ่นให้โชคให้ลาภ
ให้แม่นขอสามโต
ถือสุงวดสุงวด งวดนี้ก็ขอ 3โต้เด้อขอ3โต้ตรงๆเลย
ขอสามโตเด้อ แม่ฮันดีสีอีสานเอ้ยขอสามโตเด้อมาจากสุรินทร์ได้นี่อำเภอศรีขอ
นะครับ จากสุรินทร์
ถ้าได้สามโตสิมากลับมาถวายพวงมาลัยให้เจ้าแม่เด้อสาธุ
สาธุสาธุ
เดินทางผ่านไปผ่านมาให้มีโชคมีลาภให้ตลอดปลอดภัย อยู่ไกลจะว่าก็ได้มาหา
อยู่ใกล้จุฬาเนาะ โอ้ยเพิ่นให้ถือกด้วย ตอนนั้นนั่งล่ำเพิ่นตะมักหลาย แม่น เพิ่นมีนั่งล่ำตะมักหลายเด้แม่ฮันนี่
มีคนถูกหลายบ่ มีคนถูกบ่ซุมือซุมือ ท่านได้โชคได้ลาภน้ำแม่หลายบ่มืองวดที่แล้ว ฮะ
เลขเสาไฟนะจ้าไปดูเอา
โอ้เลขเสาไฟ วนไหนในเสาไฟเลยนั่น โอ้ตรงๆเลย
ค่ะ
ตรงทุกงวดเลย ไปเข้าฝันบ่
ไม่เหมือนกับ มันก็เพิ่นให้น่ะ
คนให้
ขอก็ให้
ขอก็ให้อ๋อ
80มาทำบ้านให้แม่
เหลืออะไรครับ
280
280เหลือ280นะครับ
จ้า 280
ครับผม
เลขเสาแม่ฮันนี่สีสาร
เลขเสาแม่ฮันนี่ศรีอีสานเหลือโน่นโน่นโน่นตรงเสาไฟโน่น เหลืออยู่280 โน่นเด้อตรงเสาไฟ
จ้า ตรงๆเลยจ้ะ
เหรอให้มางวดที่แล้วก็38กับ2กับ72อ่ะตรงๆเลย
จ้าใช่
เนาะ
ค่ะ
อ๋อขอบคุณหลายครับ
จ้า
เด้อ ศาลแม่ฮันนี่ จุดระบอทูบ
รู้จักอ่ะ
อ๋อ เดี๋ยวรอโชคน้ำเพลิน ในงวดที่แล้วเพิ่นให้นะเสาไฟเขาว่า
บ่
นั่นเด้อนั่น38กับ
โอ้
72ตรงๆงวดบนหนึ่ง
โห
มาดู ไปจากไหน
ฮะ โอ้โห
เข้าไอตอนที่ผมปั่นมาจากสุรินทร์คนเดียวผมว่ามานอนตรงนี้แหละคนเดียว
เหรอ
โอ้ได้ไหมล่ะ
ไม่ได้หรอกไม่ได้แต่คือมันได้ผมออกข่าวไปเลย
ได้คนเดียวเลย ออกทริปด้วยใช่ไหมเนี่ย
ออกคลิปออกคลิปออกคลิป
เอาได้เด็ดๆตัวไหนบอกด้วยเด้องวดนี้
ไหนจับมึงได้
เขาไปจับเบื้องแม่ลูกเปียกป้อง
เอาไปจับเลยบ่ ไปจับมึงกันเนาะ
ไปยกอธิษฐานก่อน
ไม่มอนะ
ในหมอ เดี๋ยวนะครับคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวจะพา
ยกมอนะ
นะครับไปถ่าย
ยกมอนะ
สาธุก่อนยกมือสาธุจับลูกปิงปองขอให้ได้ โชค
ลูกมีฟองขอให้มีโชคขอเลขสามตัว
ขอเอาสามตัวเนาะเอาสามตัวเลยนะครับ
ขอให้มีโชคมีลาภเดินมาจากต่างๆที่ขอ
คุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวจะจับให้เด้อเลขปิงปอง ครับ
ให้ คนมีโชคมีลาภ
สาธุค้นๆก่อนเด้อค้นๆก่อน
คน
ค้นๆก่อนค้นๆก่อน ตัวที่แรกตัวแรกเอาสามตัวเลย ตัวแรกตัวแรกมาก่อนปรึงเป็นเลข7เนี่ยเป็นเลข7เอาวางลงตรงนี้เอาวางลงตรงนี้ไหมเนี่ยวางตรงนี้โอเคให้มันเรียงกัน เป็นเลข7แล้วปรืดเป็นเลข6ตัวที่สองเป็นเลข6ตัวที่สองเป็นเลข6ฮะ ตัวที่สามตัวที่สามสามตัวสามตัว สามตัวเป็นเลข5นี่เรียงดีๆเรียงสวยๆเบิ่งนี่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 อู้เนี่ย 765เลขเรียงเลย ดูสวยมาก นี่765 765สวยมากเลย765นะครับคุณผู้ชมนะครับที่ จับจาก หม้อ นี่นะครับคุณผู้ชมนะครับที่ พี่น้องนะครับที่เดินทางมาจากจังหวัดสุรินทร์นะครับมาจับได้เลขก็คือเลขนี้เลยนะครับเลข เลข7เลข6เลข5นะครับ765นะครับ765นะครับจับจากหม้อนี้นะครับ คุณผู้ชม นี่มา1แล้วก็มา5เหลืออีกตัวหนึ่งเหลืออีกตัวหนึ่งเดี๋ยวเรารอสักครู่รอสักครู่นะครับ รอสักครู่เด้อคุณแม่ รอสักครู่
หนึ่งกับหาแล้ว ต้องกับเด็กไปซื้อลอตเตอรี่เลย
ครับผมครับผมครับ ครับครับสวัสดีครับ เฮ้ยมาแล้ว น่าจะเป็นเลข7นี่
เลข7จะเป็น1 5
ฮะ
เป็น1 5 1ก็
เนี่ย
1 5 7กันเลขรถที่มาน่ะละ
175เดี๋ยวรอลุ้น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 ให้ธูปหมดนะครับคุณผู้ชมนะครับ รอลุ้นกันให้ธูปหมดเด้อ เป็นอย่างเป็น7หรือเป็น 7หรือเป็น2เดี๋ยวรอลุ้นให้หมดก่อน
เต็มเลย
1 5 7
ถือเบอร์จะฟ้องสิ
โอ้ควันขึ้น เยอะมาก 1 5น่าจะเป็น7แหละไม่2คงไม่ใช่อ่ะ ฮะ7หรือ2แล้วอีกนิดหนึ่งแล้วอีกนิดหนึ่ง
7 7 จ้ะ 7 7บ่ 7 157 ชัดนิดนึงนะตัวเก่า
1 5 7 1 5 7นะครับสำหรับเลขธูปนะครับคุณผู้ชมนะครับ ที่ศาลเจ้าแม่ แม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับ157นะครับคุณผู้ชมสำหรับเลขธูปที่ จุดได้เนาะแล้วก็มาเลข ขันเลขปิงปองเลขปิงปองก็คือ7นั่นเบิ่งเอาเบิ่งเอาแมนบ่
แมนแมน
ฮะ
ถูกแล้ว
ถึกแล้วงามแห้ง
โอ้ยตัวเดียวกันเลย
ตัวเดียวกันกับอันนี้เลยนี่
ตัวเดียวกันเลยเพื่อนอันนั้น
มันกลับ
765อันนี้มันก็เอาไปใส่กันมันก็ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกัน51ตัวเดียวกันเลย
ตัวเดียวกัน
นี่
ตัวนั้นตัวเดียวกัน
นี่นะครับคุณผู้ชมนะครับ โชคลาภแม่ฮันนี่ศรีอีสานเนาะ ครับมาสวยงานขอให้มีโชคเด้อ เดี๋ยวงวดที่แล้วนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมเดี๋ยวจะหาว่าผมไม่ไปดูก่อนงวดที่แล้ว เนี่ย 38เนี่ยนะครับเนี่ย38แล้วก็ ข้างบนโน่นก็72โน่น72 72กับ38ยังเหลือเลขที่2 280 280นะครับสำหรับเลข เสาไฟฟ้า แม่ฮันนี่ แม่ฮันนี่ ศรีอีสาน นะครับก็ขอบคุณกันแล้วกันนะครับสำหรับคุณผู้ชมเนาะ ที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยเด้อคนสุรินทร์ทีวีนะครับ ขอบคุณหลายด้วยครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ นี่นะครับคนที่
ดูแล
อยู่ดูแลศาลแม่ฮันนี่ประจำนะครับ
จะทำบ้านในเพื่อนนี่แหละ
จะทำบ้านให้เพื่อนแล้ว
จ้าจะทำแล้วจ้า ทำใหม่หมดเลยจ้า
ครับ
ขอบคุณให้ได้แต่สิ่งดีๆจ้า
ขอให้ได้สิ่งดีๆถ้าใครอยากช่วยก็ โทรมาถามได้เด้อ
จ้า
โทรมาถามได้ที่เบอร์
063-653-8997จ้า
063-653-8997 ชื่อ
บุญน้อมเหมือนมาศจ้ะ
บุญน้อมเหมือนมากนะครับ ผู้ที่ดูแลศาลแม่ฮันนี่อยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าใครอยากสอบถามอะไรหรือว่าอยากช่วยในการทำ
บ้าน
บ้านใหม่ให้แม่ฮันนี่
ปูกระเบื้องสีแดงๆทำบ้านให้หมดเลยจ้ะ
ปูกระเบื้อง อ๋อก็สมทบมาได้นะครับก็โทรมาหาได้นะครับ
จ้า ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
บ้านผุพังหมดแล้ว
บ้านแม่ผุพังหมดแล้วปลวกขึ้นไหม
นี่ไงไปดูสิคะถ่ายกันดู
ปลวกก็ขึ้นด้วยเนาะ ครับนี่นะครับคุณผู้ชมนี่ก็มีชุดนางรำของแม่นะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมนะครับ นี่คือศาล แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ